อีกหนึ่งสมรภูมิสำคัญคือสงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ปีที่สองในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับขณะที่การเจรจาสันติภาพยังไม่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้หลังจากผู้นำยูเครนกำลังพิจารณาที่จะระดมกำลังพลประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ไปจนถึง ห้าแสน นายเพื่อเข้าร่วมในปฏิบัติการโต้กลับเพื่อทวงคืนดินแดนจากรัสเซียครับ
Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів. Я би назвав справедливість. Я
การเปิดเผยแนวคิดเกี่ยวกับการระดมกำลังพลมากถึง ห้าแสน นายเกิดขึ้นในการแถลงข่าวประจำปีของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้วันนี้นะครับผู้นำยูเครนระบุว่ารัฐบาลและกองทัพจำเป็นจะต้องมาหารือกันก่อนที่จะยื่นข้อเสนอต่อรัฐสภาเพราะการระดมกำลังพล
Я впевнений, що
เพิ่มเติมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างมาก
Сполучені Штати Америки нас не зрадять, що
นับตั้งแต่สงคราม รัสเซียยูเครน
те, про що ми домовились з Сполучених Штатів,
ปะทุขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีที่แล้วรัสเซียและยูเครนต่างก็สูญเสีย
буде виконано.
Лише одне.
กำลังพลจากการสู้รบไปเป็นจำนวนมากครับ
Ні, питань, а, пита, да, пита, питань одне.
ข้อ เสนอในการระดมกำลังพล เพิ่มเติมอีกประมาณสี่แสนห้าหมื่น
Не можу їх розпустити,
ถึง ห้า แสนนาย
бо тоді будуть...
ก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ในพื้นที่แนวรบด่านหน้า กำลังเผชิญกับ
У нас були складнощі на півдні, тому що
ความ ยากลำบาก อย่างมาก
всі навколо,
ผู้นำยูเครน ยังส่งสัญญาณไป
всі навколо говорили, які у нас цілі.
ถึงสหรัฐด้วยนะครับให้อนุมัติ เงินช่วยเหลือก้อนใหม่
Ну, чесно вам скажу, ну, відверто кажучи.
ด้วยการแสดงความมั่นใจว่าสหรัฐ
З приводу Сполучених Штатів, так, ви згадали про те, що, звичайно,
จะไม่ทรยศ ยูเครนอย่างแน่นอน
Будуть отримувати фінансової допомоги. Працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і що те, про що ми домовились з Сполучених Штатів, буде виконано.
แม้ว่าผู้นำยูเครนจะพยายามร้องขอให้สภาคองเกรสของสหรัฐไฟเขียวเงินช่วยเหลือก้อนใหม่ หกหมื่น ล้านดอลลาร์หรือกว่า สอง ล้านล้านบาทแต่สวของสหรัฐก็อาจจะยังไม่สามารถลงมติอนุมัติเงินช่วยเหลือให้ยูเครนภายในช่วงปลายปีนี้ได้นะครับเนื่องจากคณะเจรจาของสองพรรคการเมืองก็คือเดโมแครตกับริพับลิกันกำลังหารือกันในประเด็นนี้อย่างคร่ำเคร่งครับ คณะเจรจาของพรรคเดโมแครตและพรรคริพับลิกันบอกว่ามีพัฒนาการมากขึ้นในการเจรจานะครับแต่ว่าทั้งสองพรรคการเมืองยังไม่สามารถตกลงกันได้ในบางประเด็นหลังจากพรรคริพับลิกันได้ยื่นเงื่อนไขให้ยกระดับมาตรการควบคุมพรมแดนเพื่อแลกเปลี่ยนกับการให้ไฟเขียวเงินช่วยเหลือยูเครนก้อนใหม่ ขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ประกาศเตือนว่าทำเนียบขาวจะสามารถประกาศความช่วยเหลือให้ยูเครนได้อีกเพียงหนึ่ง ก้อนเท่านั้น
Uh, on uh, D O D's shelves. That's why it's so critical. We have one more security assistance package uh, available to us before the end of this year, before we run out of replenishment authority to replenish the stocks and the inventories uh, on uh, D O D's shelves. That's why it's so critical that Congress act on that supplemental funding.
ผู้นำรัสเซียก็คงจะจับตามองความเคลื่อนไหวของสหรัฐอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าความล่าช้าในการส่งมอบความช่วยเหลือ ก็ย่อมส่งแรงกระเพื่อมไปถึงทิศทางของสงครามด้วย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เมื่อวานนี้เข้าร่วมการประชุมของกระทรวงกลาโหม แล้วก็แสดงความพร้อมในการหารือกับยูเครน สหรัฐและชาติตะวันตก แต่ก็ย้ำว่าการพูดคุยจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของการรักษาผลประโยชน์แห่งชาติของรัสเซีย หมายความว่ารัสเซียจะไม่ยอมถอนทัพออกจากสี่แคว้นของยูเครนอย่างแน่นอนครับ
События текущего года своей стратегии сдерживания России и от своих агрессивных целей на Украине не отказывается. Ну что же, и мы от своих целей специальной военной операции отказываться не собираемся. Не отказывается. Ну что же, и мы от своих целей специальной военной операции, не боевого соприкосновения, можно с уверенностью сказать.
รัสเซีย ได้ตั้งเป้าระดมกำลังพลให้ ได้มากถึง หนึ่งล้าน ห้าแสนนาย ในอนาคตเพื่อเสริมเขี้ยว เล็บทางการทหารของประเทศให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ขณะที่การปะทะกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากรัสเซียได้ส่งโดรนโจมตีกรุงเคียฟเป็นครั้งที่ห้า ถ้านับเฉพาะในเดือนนี้ ความพยายามในการยกระดับการโจมตีเมืองหลวงของยูเครนในช่วงหลังๆ เกิดขึ้นในขณะที่อาวุธในคลังอาวุธของยูเครนโดยเฉพาะในแนวรบด่านหน้าก็เริ่มร่อยหรอลงไป ยูเครนจึงต้องหันมาปรับยุทธวิธีการรบใหม่ ด้วยการลดระดับของปฏิบัติการในวันที่การให้ความช่วยเหลือของชาติตะวันตกยังไม่มีความชัดเจน
ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวจัดที่แผ่ปกคลุมทั่วยูเครนในฤดูหนาว เสียงปืนใหญ่ฮาววิเซอร์ยังคงดังขึ้นเป็นระยะใกล้แนวรบในเมืองบักมุต ทหารยูเครนจากกองพันจู่โจมเฉพาะกิจยังเดินหน้ารักษาแนวป้องกัน แม้ว่าหิมะและน้ำแข็งจะกลายเป็นอุปสรรคต่อการต่อสู้กับรัสเซียก็ตาม
Останнім часом таку погоду використовують саме для того, щоб йти вперед, контратакувати наші позиції, тому що наші птахи не дуже полюбляють цю погоду. Наліпання сніга, намерзання камер, гвинти.
เมืองบักมุดเป็นหนึ่งในเป้าหมายการทวงคืนดินแดนของยูเครน หลังจากกองทัพรัสเซียยึดเมืองนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่จนถึงขณะนี้กองทัพยูเครนยังไม่สามารถรุกคืบยึดพื้นที่กลับคืนมาได้ การมาถึงของฤดูหนาวและความล่าช้าในการช่วยเหลือของชาติตะวันตก อาจยิ่งซ้ำเติมให้ปฏิบัติการโจมตีโต้กลับเพื่อทวงคืนดินแดนของยูเครนล่าช้า
Ну, потреба сьогодні, потреба в військах сьогодні є така, що
พลจัตวาโอเล็กซานเดอร์
да, проблема є.
ทา นอฟสกี้ผู้บัญชาการปฏิบัติ
В боєприпасах, особливо це пострадянського простору, це сто двадцять два міліметри.
การทวงคืนดินแดนทางตอน ใต้ยอมรับ ว่า ฤดูหนาวทำให้ทหารของทั้งสองฝ่ายอ่อนกำลัง เนื่องจากสภาพอากาศอันโหดร้าย ลดทัศนวิสัยในการโจมตีเป้าหมาย
Печка дует.
ขณะที่ปัญหาใหญ่ของทหารยูเครนในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบทั่วประเทศ คือการขาดแคลนเครื่องกระสุน
Це намерзання
ทำให้ต้องปรับแผนการรบใหม่
половин.
ด้วยการลดขนาดของปฏิบัติการและหันมาตั้งรับในบางพื้นที่มากขึ้น
Ну, потреба сьогодні, потреба в військах сьогодні є така, що да, проблема є. В боєприпасах, особливо це пострадянського простору, це сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два міліметри. І сьогодні ці проблеми, вони сьогодні присутні на всіх ділянках фронту.
การให้ความเห็นเกี่ยวกับการลดปฏิบัติการทางทหารของกองทัพยูเครนเกิดขึ้นในวันที่สหรัฐเผชิญอุปสรรคในการอนุมัติเงินช่วยเหลือ หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ นายทหารระดับสูงของยูเครนหวังว่าเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จะช่วยเสริมเขี้ยวเล็บทำให้กองทัพยูเครนถือไพ่เหนือกว่าในปฏิบัติการโต้กลับเพื่อทวงคืนดินแดนจากรัสเซีย
А з наявністю еф шістнадцять це буде взагалі зовсім. Це, на мою думку, як загальновійськовий командир, піхотного офіцера, еф шістнадцять це що це між Запорожцем і Мерседесом. <laughs> Тому сподіваються всі.
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสหรัฐอนุมัติให้เดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์จะส่งเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ให้ยูเครน กลุ่มพันธมิตรตะวันตก สิบเอ็ด ประเทศเริ่มฝึกนักบินยูเครนให้คุ้นเคยกับเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และหวังจะเห็นผลจากการฝึกอบรมอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นในช่วงต้นปีหน้า ท่ามกลางความหวังว่าเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก จะเป็นตัวเปลี่ยนเกม แต่เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้เพียงอย่างเดียวอาจช่วยให้โต้กลับรัสเซียได้เพียงเล็กน้อย